เอาละฮะทุกคนฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม แล้วก็ในวันนี้เราก็อยู่กับก็มี Uprising อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอน solo Apocalypse ฮะซึ่งไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าเทคนิคของผมเนี่ย ซึ่งเทคนิคของแต่ละคนที่ในการ solo Apocalypse เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ และนี่ก็จะ เป็นการสอนในสไตล์ของผมนะครับ อย่างแล้วผมจะบอกอย่างแรกนะฮะ อย่างแรกก็คือ การเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่นี่น่าจะแบ่งออกเป็นสองละมั้งที่ผมที่ผมเล่นมาเนี่ย เดี๋ยวผม การเคลื่อนที่อย่างแรกนะฮะ ก็คือการที่คุณเนี่ยต้องต้องเดินใส่ซอมบี้เลยใช่ครับคุณฟังไม่ผิดหรอกครับคุณต้องเดินใส่ซอมบี้เลยแต่ก็ต้องมีถอยบางครั้งนะครับไม่ใช่เดินใส่อย่างเดียวไม่งั้นคุณก็จะตาย ไม่งั้นคุณก็จะโดนโดนซอมบี้ตีจนตายเลยฮะ ในขณะที่เติมกระสุนให้คุณกดวิ่งไปด้วยนะครับผม แล้วก็ห้ามเดินถอยหลังตรงแบบนี้ เพราะเพราะไอ้ซอมบี้ที่เดินมามาจากด้านหลังเนี่ยจะมาจะสามารถตีคุณได้แบบฟรีๆนะครับ ให้คุณแบบเดินแบบนี้ถ้าคุณจะเดินถอยหลังใช่ไหมให้คุณถอยหลังมานิดนึงแล้วก็ เดินเป็นวงกลมนะครับ ซอมบี้จะทำ damage กับคุณได้น้อยลงถ้าหรือไม่ก็คุณทำอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็แบบนี้ก็ได้ นะ แล้วก็ ไม่ว่ายังไงก็ตามถ้ากระสุนหมดให้คุณกดกดวิ่งนะครับหรือซอมบี้จะใกล้จะถึงตัวคุณให้คุณกดวิ่งแล้วก็กระโดดข้ามหัวมันไปเลยนะครับ แบบนี้ นะฮะ ซึ่งอาจจะมีการโดน damage บ้างนะครับ อาจจะมีการโดน damage บ้างเล็กน้อย แต่มันก็คงไม่เป็นไรหรอก ยกเว้นสว่าเลือดเล็กน้อย ถ้าเลือดน้อยนี่ก็บรรลัยอ่ะ อย่างที่สองก็คือการปาระเบิดนะครับ การ การปาระเบิดเนี่ยให้คุณดักทางฮะ เช่นถ้าหากคุณกำลัง เติมกระสุนแล้ววิ่งหนีอยู่ใช่ไหมฮะ แบบคุณเติมแล้ววิ่งหนีอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ ให้คุณก้มลงแล้วก็กดปาระเบิด ดักไว้เลยนะครับตัวที่เดินมาจากข้างหลังเนี่ยก็จะโดน damage ได้ส่วนใหญ่จะใช้เริ่มใช้ตอนเวลสูงๆนู่นแหละครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยยังไม่ ยังไม่ค่อยเริ่มใช้สักเท่าไหร่ เพราะนี่มันก็เพิ่ง wave ต้นนะ และที่สำคัญนะครับคุณต้องซื้อ perk วิ่งเร็วเวลาแรกนะฮะ เพราะเป็น perk ที่ดีที่สุดและราคาถูกที่สุดแหละ โดนระแล้วก็ การวางเป้านะครับอันนี้ ซึ่งการวางเป้าอันนี้ธรรมดาไปแล้วคุณจะวางยังไงก็แล้วแต่คุณฮะแต่ว่าแบบแบบผมเนี่ย ต้องต้องแบบพยายามวางเป้าให้โดนหัวไว้นะครับ ต้องพยายามวางเป้าให้โดนหัวเพราะว่า เพราะจุด เพราะตรงหัวเนี่ยเป็นจุดจุดเดียวนะครับที่ปืนเนี่ยสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น มากๆนะฮะ เพราะว่าปืนแต่ละปืนเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ใช่ไหมครับว่ายิงหัว หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าโดยเฉพาะตัวเกราะเนี่ยอย่าไปยิงตัวมันนะครับ ยิงมันไม่เข้าเลยนะ ต้องแบบพยายามยิงหัวมันไว้ ตลอดนะฮะ อย่างที่สี่นะครับ ปืนนะฮะ ปืนอันนี้อันนี้แล้วแต่คุณนะ แต่ว่าตอนแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมใช้ เอ เค สิบห้า ครับ ยังไม่ได้รีวิวเลยพระเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยรีวิวแล้วกันนะ เอ เค สิบห้า เนี่ย ลืมรีวิวจริงๆ รีวิวเพราะของแต่งไปเลย โอ้ รีวิวตอนนี้แหละ ก็ ไอเรื่องปืนปืนนี้ก็ทุกคนดูประสิทธิภาพเอา นอกเรื่องแล้วนะเข้าเรื่องกันต่อนะ แล้วก็ถ้า เรื่องที่เท่าไหร่วะลืมเออช่างมันเถอะ เรื่องต่อไปนะครับนั่นก็คือการเก็บเสาวิญญาณ อันนี้คุณต้องเก็บให้ได้ก่อนไปถึงบอสจริงๆนะครับ ถ้าเพราะว่า ไม่เพราะว่าถ้าสมมติว่าได้บอสมาจริงๆคุณอาจจะยิงมันไม่เข้าเลยก็ได้ ต้องเอาปืนไปอัปเกรดก่อนก่อนนะฮะตัวดิพัน หลังจากที่เอาปืนไปอัปเกรดนะครับ คุณจะสามารถทำความเสียหายกับบอสได้แรงขึ้นมากๆ แล้วบอสก็จะ ตุยไวมากขึ้นนะฮะ ก็แล้วแต่ปืนนะ ถ้าเป็นปืนสไนนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าอัปเกรดไปก็แรงมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ Assault Rifle ครับ เพราะว่าชอบตอนนี้ฟาร์มเงินดี ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้นะ แล้วแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะใช้ปืนลูกซองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ผมในการ ฟาร์มหรือเก็บเสาวิญญาณ เรื่องต่อมานะครับก็คือการรวมซอมบี้นะครับ ในโหมดโหมดนี้เนี่ยการรวมซอมบี้ถือว่าสำคัญมาก แต่ว่าก็ก็ เริ่มใช้ในตอน wave มันเริ่มสูงๆนั่นแหละฮะ พอเริ่มพอ wave เริ่มสูงนะครับ ไอ Assault Rifle หรือปืนของเราเนี่ยก็จะเริ่มเคลียร์มันไม่ทันนะฮะถ้าไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม จี หรือ เอช เอ็ม จี หรือ แอล เอ็ม จี นะครับ ที่แบบพวกกระสุนเยอะๆแล้ว damage ก็แรงๆอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยเคลียร์สบายเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าแบบคนที่แบบใช้ลูกซอง เอ สิบสอง ไม่ เอ สิบสอง ไม่นับนะครับ เพราะว่ามันก็เคลียร์ซอมบี้ไวอยู่แล้ว พวกลูกซองที่แบบใช้ระบบพลัมหรือว่าระบบชักยิง ไอ Winchester Lever Action แล้วก็สไนพวก bolt action พวก semi อะไรก็ว่ากันไปนะ นะให้คุณแบบวิ่งมาอย่างนี้นะครับ โดดข้ามหัวไปหนึ่งที สองที สามที พยายามให้มันตีเราโดนนะ แล้วเราก็วิ่งอ้อมมันไปอย่างนี้เรื่อยจนกว่ามันจะเป็น วงกระจุกใหญ่ๆฮะ แล้วก็ลากมันมา แล้วก็ถือ launcher ไว้แล้วก็ยิงมันเลย อย่างนี้นะฮะ อืม <coughs> เจ็บคอ เดี๋ยวถ้าถ้าไปถึงบอสเมื่อไหร่นะครับผม แล้วผมก็จะสอนตีบอสแบบ Apocalypse Solo เลยฮะ ถ้ามันมาแบบเป็นบอสอะนะ ถ้ามันถ้าซอมบี้แค่เข้าใกล้คุณให้คุณก็กดวิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้มันตีเราได้ เทคนิคเทคนิคที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ว่ามันก็พอจะช่วยได้ อยู่แหละนะ แล้วก็อย่างต่อมานั่นก็คือการหันหน้าจออันนี้สำคัญมากครับถ้าสมมติว่าคุณมัวแต่โฟกัสข้างหน้าใช่ปะแล้วข้างหลังมันเดินมาคุณก็ไม่รู้ใช่ปะ แบบนี้ แบบโดน นะให้คุณพยายามหันหน้าจอตลอดนะ ตลอดเวลา แล้วก็ perk ที่ drop อยู่นี้อะไรก็ตามเก็บให้หมดแล้วดีทุกอัน แล้วก็ไอ้ perk ตู้นี่แนะนำให้ซื้อหมดนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็คือตรงที่เก็บต่อวิญญาณยากที่สุด เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแล้วกันนะ เก็บต่อวิญญาณแบบตรงแบบที่แบบมีทางที่ซอมบี้สามารถขึ้นมาได้ถึงสามทาง เนี่ย แล้วยังไงเราถึงจะโดน ตีได้น้อยที่ได้น้อยครั้งที่สุด ก็ อย่างแรกครับโยนระเบิดดักหน้าตรงนี้ไปเลยอย่างนั้นแหละ แล้วอย่างที่สอง เราเราควรมองทุกทางถ้ามันโดดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จูงอ้อมแล้วก็ถือ launcher ก่อนนะอ่าเวลาหมด นั่นแหละฮะมันก็จะทำให้แบบการเล่นของเราเนี่ยดีขึ้นนะฮะ ถ้าเจอถ้าถ้าสมมติว่ามันมาพร้อมกับบอสอะไรอย่างอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นแบบพวกชิลซอมบี้พวกสว่านซอมบี้เอ่ยพวกพวกบอสติดปีกอะ ที่แบบมันมาเยอะๆแล้วเราเคลียร์มันไม่ทันเนี่ย launcher นี่ก็น่าจะช่วยนะฮะแต่ถ้าไม่หมดคุณก็ต้องวิ่งต้องวิ่งสิ ผมบอกเลยไอ้ไดนาไมต์ไอ้ไดนาไมต์ที่ผมโยนดักหน้าก็ทำอะไรมันไม่ได้ถ้ามันมาขนาดนั้น แล้วก็เรื่องต่อมาครับคือก่อนเริ่ม wave ซึ่ง ซึ่งจะเริ่มใช้ตอนที่ผ่านบอสไปนะฮะ ก็คือให้คุณดูเวลาไอ้ตรง wave เนี่ยไอ้ตรงราวเนี่ย ว่าเวลากำลังจะเริ่มตอนว่าเกมกำลังจะเริ่มตอนไหนเออ พอใกล้จะเริ่มถ้าระเบิดคุณ delay มากๆนะถ้าคุณโยนดักหน้าประตูไปก่อนนะ พอซอมบี้เกิดมามันก็จะได้โดน damage แล้วก็ หายในทันที ซึ่งมันจะช่วยลดลดซอมบี้ลงได้เล็กน้อยนะฮะ ก็ก็แล้วแต่ระเบิดที่ทุกคนใช้นะว่า damage แรงหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นแค่ footage อันนึง นะถ้าซอม เนี่ยซอมบี้ไม่แค่นี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะฮะยกเว้นแต่ว่ามันจะมาแบบหลายๆตัวหลายๆทาง อันนี้มันตีเราได้แน่นอนนะ หรือคาแต่ มัวแต่ตอบแชทอะไรอย่างเงี้ยคามาสั้น ติดอีสานมากไปก็อย่างเงี้ยคือ แล้วก็พยายามอย่าวิ่งใส่ซอมบี้นะ แต่ว่ามันอาจจะไปขัดตรงข้อที่ผมบอกว่าให้วิ่งใส่ซอมบี้ ถ้าคุณถือปืนแล้วอย่างนี้ วิ่งใส่แล้วฮะ นะถ้ามันมาเยอะเกินไปคุณก็ต้องถอยออกมาก่อน แล้วก็ <coughs> โอ้ แล้วก็อย่าพยายามอย่าเดินติดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่งั้นเนี่ย มันก็อาจจะ ส่งผลเสียทำให้คุณเนี่ยโดนซอมบี้พวกนี้ตีได้นะครับ นะถ้าเคลียร์ไม่ ถ้าเคลียร์ไม่หมดให้เรา วิ่งแล้วก็จูงมันเลย ถ้าหากทุกคนนะฮะมีทริค อื่นๆที่มากกว่านี้นะครับ ก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะครับผม ทริคของผมเนี่ยไอ้ทริคการแบบ เล่นในแบบ wave แรกๆก่อนถึงบอสก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับของผม แล้วก็ตัดไปตอนที่เราเนี่ยตีบอสกันอ้อ ถ้ากระสุนหมดนี้ก็รอจบ wave ก่อนนะฮะ เราตัดไปตอนที่เริ่มตีบอสกันเลยอ้าวบอสเกิดเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ในหมวด Apocalypse นะฮะตีโซโล่ไปเลย ก็อย่างแรกนะครับก็คือพยายามดูมอน ไอพวกซอมบี้ที่อยู่บนพื้นด้วยนะครับผมอย่าโฟกัสแต่บอส ถ้าตีบอสเนี่ยต้องเล็งที่หัวเป็นหลักนะฮะแล้วก็พยายามดูไอตัวข้างล่างด้วยว่ามันจะมาถึงเราตอนไหน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามหา perk จากไอตัวพวกนี้ด้วยนะฮะ เช่นไอพวกคูณสองอะไรอย่างเงี้ยเป็นท่านตัดออกได้เลยมันไม่ drop ให้หรอก แล้วก็เราต้องเดินไปเก็บเสาวิญญาณใหม่นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายิงแค่ตัวเดียวเสาวิญญาณก็กลับมาแล้ว แล้วค่อยไปเก็บก็ได้ เราต้องคอยพยายามยิงหัวนะครับ แล้วก็อย่าให้ซอมบี้พวกนี้ตีเราได้ แล้วเราก็ต้องมาใช้วิธีที่ผมเคยอธิบายไว้กันนั่นก็คือการที่คุณจะต้องรวมซอมบี้มาแล้วก็สังหารมันในรวดเดียวด้วย launcher วิธีนี้ใช้เพื่อหาคูณสองโดยเฉพาะเลยนะฮะ แต่มันจะ drop ให้หรือเปล่านี่ไม่รู้ ในขณะที่บอสยืนอยู่นิ่งเนี่ย เราก็ควรดูนะครับว่าซอมบี้มันมาหรือยัง ในขณะวิ่งก็ควรปาระเบิด วางลงพื้นด้วย เพื่อเพื่อจะได้ดักตัวที่มันเดินตามเรามานะฮะ แล้วแล้วก็ลายเดินในการเดินของเราต้องเดิน ด้านข้างของบอสนะครับ เพื่อเพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ยจะยิงหัวของมันง่ายที่สุดแล้ว เนี่ยคุณเห็นใช่ไหม ยิงหัวยิงหัวมันเนี่ยได้จะทำ damage กับมันได้เยอะมากเลย แล้วต้องรวมซอมบี้ถ้ามันไม่กองที่ระเบิดก่อนอ้าคูณสอง drop ทีนี้นะครับหลังจากที่คูณคูณสอง drop มาแล้วนะฮะให้คุณเก็บแล้วก็ โฟกัสที่บอสได้เลย แล้วก็ต้องดูไอตัวที่พื้นด้วยนะฮะ พยายามยิงหัวมันนะครับ เลือดมันจะไหลเป็นน้ำเลยทุกคนเห็นใช่ปะ นะฮะเลือด เลือดมันลดอย่างเร็วเลยครับทุกคน ซึ่งคุณต้องต้องทำให้มันให้บอสเนี่ยตายภายในสามสิบวิของ damage คูณสองให้นะครับ เนี่ย เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ แต่ว่าถ้าเวถ้าเวสูงๆเนี่ยก็ต้องโฟกัสไอตัว ด้านล่างเยอะๆหน่อยนะครับ พวกที่มันเดินอยู่ แถวนี้นะฮะที่มันจะมาไล่เราในการตีบอสเนี่ย ซึ่งถ้าไปสูงๆคุณควรโฟกัส ข้างล่างตัวที่มันเดินอยู่ล่างๆเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมกี่โมงแล้วโอเคบ่ายสาม มีถ้ามีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดหรือสอนไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ไปแล้วฮะเออแล้วก็ใครที่มีทริคดีๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ